น้องตื่นแล้ว น้องตื่นแล้วเหรอคะ น้องมาปลุกแม่เหรอคะ ฮะ น้องมาปลุกแม่เหรอคะ ฮะ ฮะ เอ้า น้องง่วงอีกแล้ว น้องง่วงเหรอคะ น้องง่วง โอ๊ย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 บิดขี้เกียจห่าวแล้วห่าวอีก บิดขี้เกียจใส่ตัวแม่เลยเหรอ ห่าวแล้วห่าวอีกนอนต่อไหม อากาศดีนะ ฝนตก นอนต่อนะ นอนต่อไหมคะ นอนต่อไหม นอนต่อไหม ฮะ นอนต่อไหม หรือจะกินหนมดี กินหนมไหม อยากกินหนมเหรอ อยากกินหนมเหรอคะ เดี๋ยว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 ให้รัก เดี๋ยวให้รัก เดี๋ยวให้รัก โอ๊ยรักเลยเหรอ ไม่ได้สั่งเลย อ่า ของใครคะ ของใคร ของพาเพอหรือเปล่า ของพาเพอหรือเปล่า ใช่ไหม อ่ะ เอาเปล่า เอาไหมคะ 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 แม่โยนนะงั้นน่ะ แม่โยนน้องไปนะ ไปหยิบมาให้แม่นะ เอาไป ไปเอาน้องมาให้แม่เร็ว เร็ว เอาน้องมาให้แม่ก่อน เร็วๆ เอาน้องหมามาให้แม่ก่อน เร็วๆ เอาน้องหมามา เอาน้องหมา น้องหมา เอาน้องหมามาก่อน น้องหมามาก่อน น้องหมามาก่อน เออ เอาน้องหมามาให้แม่ อ่า นี่นะคะ น้องหมา Golden Retriever นะคะ น้องหมา Golden Retriever นะคะ โอเค ไปเอาขนมมา เอาขนมมาได้เลย มา มา นั่งลง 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 แป๊บหนึ่ง เช้านี้ที่รอคอย เอาไป ปรับ เดี๋ยวแม่เช็คนะว่าติดคอไหม หมดยัง ไหนขอดู ขอเช็คก่อน ติดคอเปล่า ติดคอไหมเนี่ย ฮะ ยากับป๊าก่อนเร็ว ไป เอาเร็วเร็ว โถเอ้ย โอ้ไม่เป็นเลย